สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูเนอร์นะฮะวันนี้จะพามาดูนี่ รถคอกซิ่งอันนี้เรียกรถคอกปะวะ
คอก
คันนี้ก็ รถจันทร์รถจันทร์นะฮะวันนี้วันจันทร์ก็เลยเอารถจันทร์มาถ้าถ้าถ้ามาพรุ่งนี้จะเป็นรถอังคารนะฮะแล้วคันนี้ขนทุเรียนมามีทุเรียนมาฝากด้วยพามาดูทุเรียนก่อนนี่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ นี่ไอเหยียงมาปอกทุเรียนให้ดูหน่อยดิ
บอกไม่ได้
นี่พันอะไรอ่ะการสั้นเหรอ
ฮะอันนี้เป็นหมอนเงินมึงก็ไม่เล่นกับกูเลยนะ ไอ้บางบอกก็ไม่มีแค่ในกูเหมือนกันก้านสั้นอะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถขนทุเรียนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างมาดูกันอันดับแรกเลย balance ไฟคันนี้เป็นเครื่องยูโรสี่พี่อันนี้ สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน นะ สามพัน เจ้าของคุยไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้โดนไปเยอะโดนไปเยอะ
โดน
สัมภาษณ์หน่อย
โดนค่าทำรถเหรอ
อะ
โดนค่าทำรถเหรอ
เออโดนค่าน้ำรถไปเยอะ <laughs> คันนี้เครื่อง สามพัน นะฮะ มีเทอร์โบพี่สี่สี่หรือสี่หกพี่ สี่หกซะด้วยนี่ สี่หก
ไม่ ตกตกลงทำร้านไหนเนี่ย
นะ
ตกลงตกลงทำร้านไหน
เขาทำนานแล้วเขาเป็นขาประจำทำมาแต่ทำมาแต่
อ๋อจำไม่ได้
ที่นี่ครับทำที่นี่ทั้งหมดเลยรถ
ทำ ทำทำหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
ทำเรื่อยๆเลยใช่ป่ะ
ครับ
เป็นเทอร์โบสี่หกแต่สภาพกรองอากาศนี่ไม่น่าวิ่งเลยเนี่ยไม่ไม่ล้างเลยเนี่ย ดูดิโอ้โหสภาพไม่ไหวอะ
ล้างพี่
ล้างเหรอเนี่ย
ล้างครับแต่ว่าผมไปวิ่ง
ล้างปี
ล้างล้างล่าสุดปีไหนเนี่ยมีสายระบาย
ไม่ปีที่แล้วนะ
ข้างในตรงนี้ยังไม่มี cam นะครับเป็น cam เดิมอยู่แต่ว่าวันนี้มาทำไส้ปั๊ม Super Four ไปนะฮะแล้วก็ ระบบน้ำมันระบบน้ำมันสวยมากดูดิ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวนี่ ของมันต้องมี หัวฉีดมีแล้วคันนี้หัวฉีดแท้ แล้วก็นี่วันนี้มาใส่พัดลมไฟฟ้าด้วย โล่ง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  มันต้องถังพักน้ำแต่งแล้วมันแปลกๆว่ะ
นี่เขาจะแต่งสีแดงมันไม่มี
อ๋อ สีแดงหมดสีแดงหมด รอของเข้าเออเพราะว่าเขาแดงดำมาแล้วอ่ะโอเคนะฮะก็คร่าวๆภายนอกประมาณนี้คัดคัดอะไรพี่ บี อาร์ ซี คัด บี อาร์ ซี มีอะไรอีกวะ แนวทางการ แต่งรถขนของนะฮะอ้าวไม่ช่วยกูนึกเลยพวกมึงเนี่ย ยืนเบ้อเลย
หมดแล้วกอง
กล่อง remap remap stand มีอะไรอีกที่ทำให้รถมันแรงขึ้นนะเจ๋ง
อ่า หมดแล้วนะตอนเนี้ย
นี่ก็ถือว่าไล่ขั้นแต่ยังไม่เต็มนะขาด cam คู่หนึ่ง
แก้วาวไปแล้วเอาไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งจุดเก้าไม่ใช่มีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละ
แกว้าว มึงบ้าปะเนี่ย
พูดผิด
มีอะไรอีกวะไม่มีแล้ว
หนึ่งจุดเก้าไม่เยอะจัดไอ้เหี้ยนี่
หัวฉีดหัวฉีดพูดไปแล้วหัวฉีดพูดไปแล้ว แล้วก็หลักๆคือตอนนี้แรงดันมันตก ก็เลยมาทำไส้ปั๊มเพิ่มอ่ะปิดเลยเดี๋ยวพาไปลองดีกว่าพาไปซัดสักสักเกียร์สองเกียร์ ตอนแรกอาจจะให้เจ้าของนั่งหลังรถ ไอ้เมื่อก่อนเคยเคยมาผมให้นั่งหลังรถเหรอพี่
ใช่ครับ
โคตรบาปเลยนะ
ที่พี่ที่ ที่ ที่พี่ ไลฟ์สดอะไลฟ์สดในเฟซอะ
แล้วให้พี่นั่งหลังรถอะนะ
ใช่ครับ
คิดอะไรอยู่วะกูเนี่ย แต่วันนี้ให้นั่งไม่ได้นะเพราะว่า
บังขับวันนั้นอะ
เพราะเอาบังขับด้วยมึงจำได้ปะเนี่ย
จำไม่ได้
ไม่แต่วันนี้ให้นั่งไม่ได้ดูสภาพไม่ไหวแล้วโดนไปเยอะโดนไปเยอะ
สัมภาษณ์หน่อยนะ
นั่งล้อแต่เช้า สัมภาษณ์อะไรไม่ไหวแล้วเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ใช่ป่ะ
รู้ครับพี่
<laughs> นี่รู้รู้รู้
น้ำน้ำเปล่าอะไรตีอ่ะ
ไม่แต่เมียเขาดีนะเมียเขาสนับสนุนนะ
เออ
ครับ
เออรถทำมาหากินใช่ไหมพี่
ครับผม
เคยพังบ้างยังคันนี้
ไม่เคยฮะ
ไม่เคยพังเลยเหรอ
ตั้งแต่ตั้งแต่มาทำคือไม่เคยมีปัญหาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ๋งไม่พังเลย
ไม่เขาไม่ได้ขับเขาจอด
อะ
นี่เขาบอกว่าไล่ตั้งแต่ประจวบลงไปใต้อะ
โอ้โห
ใช่ผมผมไล่รถบ้านนะ
อืม
ที่ที่ผม แรงดันร่วงเนี่ยปีที่แล้วผมไป ตัดทุเรียนใต้ผมไล่ไล่รถบ้านยางบางอ่ะ
เย็นเค
รถแคปอ่ะ มันก็วิ่งดีนะ
อ่า
ผมกดร้อยแปดคือไล่มันอ่ะ
โอ้โหโหดจัด
แบบ
เดี๋ยวดูอันนี้อันนี้ไฟล์ใหม่อันนี้ไฟล์ใหม่ผมอัพให้ด้วยเพราะว่าทำ
ครับ
stand ไปแล้วก็อัพคือถ้าถ้ามาปุ๊บมันยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เราก็ทำให้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มอยู่แล้วเดี๋ยวพาไปลองกันใครจะขับ เฮ้ยครั้งที่แล้วบางขับครั้งนี้ให้เจ๋งขับแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มาแล้วกูจะถือได้ไหมเนี่ย พี่ไม่ต้องไม่พี่ไม่ต้องนั่งหลังรถหรอกมั้งเดี๋ยวไม่รอดว่ะ
ครับครับผมไม่เป็นไร
<laughs> หรือว่าเดี๋ยวผมเอาเชือกมัดให้เอาไหม
แค่แค่ลงคลิปแฟนแฟนเขาก็ดีใจแล้วตรงที่ว่าเขาเขาอยากให้ลง
โอเค ไม่แต่ถ้าพี่ไปด้วยแล้วเอาเชือกมัดพี่นี่ฮาเลยนะ <laughs> จะไปนะไปนะไหนดูระยะให้กูก่อนบัง นี่ครับใส่ปั๊มซูเปอร์โฟร์นะฮะ แล้วก็เทอร์โบ เอ เค เอส ใส่ไปนานแล้วแต่ว่ามาขอสติกเกอร์ นี่ขอสติกเกอร์เพิ่มแปะฝาท้ายอ่าเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเหรอ
ไม่มี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเหรอ
นี่ล้างหัวฉีด
อ๋อ
เอาสักเมื่อกี้จูนเสร็จแล้วนะครับเอาหมดหมดหนึ่งก็พอ หมดหนึ่งก็แรงเหลือๆแล้ว ระยะไหนได้บ้าง โอเคฮะ เดี๋ยวพาไป test กัน บอกบางปิดฝาท้ายคันนู้นด้วยเดี๋ยวลืม
บังฝาปิดฝาท้ายคันนี้ด้วยเดี๋ยวลืม
กูกลัวไม่ใช่กลัวใครลืมกลัวมึงลืมเนี่ยหักเข้าไปปู๊
ลืม
เรียบร้อยไอ้สัตว์
เสียตังค์อีกแล้ว
เห็นแต่ท้ายรถไงไม่ได้เห็นฝาท้ายที่มันเปิดมาไง
<laughs>
ฝนตกด้วยเผาลอยด้วยมั้ง
ใช่
โอ้โห
ตกไปปล่อยๆนะ
ดีนะยังตกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูเอาสักเกียร์หนึ่งก่อน
อ่าใช่ อีกเกียร์หนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว
ต้องโทรไปบอกรีโวคันเมื่อกี้น่ะ
ทำไม
ว่าไม่ได้ทำไฟเดิมนะทำเป็น stand นั่นน่ะ
อ้าวเราบอกเขาได้
เออ เอาโหมดสองเลยป่ะนาทีเดียวพอ
เออได้
เสียดายพี่เขาบอกทำไปไม่เคยพังเลย
เออ
นี่ไม่ได้กูไม่ได้กินเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำทีเดียวจบอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้กินทุเรียนด้วยเขาไม่ได้มาฝากเราไว้บ่อยเออถ้าพังปุ๊บเดี๋ยวก็มาพังปุ๊บเดี๋ยวก็มา
เออใช่ โอ้
ไอ้ยี่ทำดีเกินไปว่ะ
ใช่
เขาตายแล้วเอาให้พังไปเลยรอบเนี้ย
เออ อวยตัวเองก็ไปเลย
จัดไปแล้วลั่น โอ้โหหมดหนึ่งเอง
โอ้
เบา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 ไอ้เหี้ยกินขวาไอ้สัตว์
นั่งร่อนนั่งร่อน
นี่หมดหนึ่งนี่หมดหนึ่ง มีควันปะวะ
มันมืดแล้วเมื่อกี้
อ๋อลืมไป
เออ
โอเค ไว้โหมดสองนะฮะ
เหี้ย
รถใช้งาน
ไอ้เผา ไอ้เผาลอยที่มันวิ่งกันสิบเอ็ดมันวิ่งท่าไหนวะ เฮียนี่ยังร่อนเลย
กลับรถดีกว่าเรา
กลับรถนู่นเหรอ
นี่แหละไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่หนักไม่หนัก เอาลงหมดแล้ว
ครับ
ทุเรียนมาสองลูกก็ลงหมดแล้ว
โอ้โหเอามาซะเยอะเชียว
จัดไปวัยรุ่น โอ้โห โอ้โห แรงดันสี่สามสี่สี่
พอแล้วพอแล้ว
บูสี่สิบห้า
พอแล้วพอแล้ว
ทำไมเสียวเหรอ
เออมันมันร่อนอ่ะ
มันไม่ใช่รถปกติที่แบบ แบบสายซิ่งอ่ะอันนี้คือรถแบบใช้งานทำกำลังแต่แต่ถามว่า
อ่าใช่ เออ
เขาไปใช้จริงเขาขับอย่างนี้ไหมไม่หรอกไอ้เหี้ย
มาผม มาผมไม่จัดตลอดเลย
คือ ใช่เขาเขาต้องการกำลังช่วงช่วงขับอย่างเงี้ยให้มันมากขึ้น
อ่าใช่
ซึ่งถ้าตอนรถหนักอ่ะคนที่ขับประจำจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืมใช่ รถเดิมไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
ใช่ ระวังเข้าฟุตบาทแต่มันมืด นั่นแหละพอคนนี้ก็ขับดีขับอะไรแล้วก็เขาจะไม่ได้เหยียบขนาดนี้
ใช่ใช่
อันนี้คือเราลองให้ดูเฉยๆว่าเฮ้ยมันแรงนะ
อืม
อ่ามันคล้ายๆกับอาวุธปืน
อ่าใช่
มันสามารถยิงคนตายได้นะแต่เขาไม่ได้ไปยิงคนเขาไปซ้อมไปเล่นกีฬาไปทำอะไรแบบนี้
อ่า อ่า ใช่
มันอยู่ที่จุดประสงค์คนไอ้นี่มากกว่า
อืมใช่
อย่างเช่น กฎหมายที่ออกมาว่าถ้ารถไปแข่งกันบนถนนจะไปจับร้านแต่งรถ
อืม
อันนี้ผมมองว่า มันมีข้อดีข้อเสียคาบเกี่ยว
อืมอืม
จริงๆถ้าถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าไปแข่งบนถนนตั้งกฎเลยยึดรถไม่คืน
อ่าใช่
ยังไงข้อหาเนี้ยมันหนัก
เอาผิดเจ้าของรถเอาดีกว่า
มันเพราะมันอยู่ที่ตัวบุคคล
ใช่
ผมถามจริงที่ทหารออกไปยิงคนตายอ่ะ
อืม
ที่โคราชอ่ะ
อ่า
จับผู้บังคับบัญชาไหม
เออใช่
ถูกไหม
ก็ต้องจับตัวทหารคนยิงไง
จับคนผลิตปืนไหม
<laughs>
ก็ไม่ได้จับ
ใช่
คนคุมทหารก็ไม่ได้จับคนที่ปล่อยให้อาวุธโดนขโมยไปก็ไม่ได้จับ
อืม ใช่
อ่ะ งงเลยทีนี้ทำไมทำไมถึงเออทำไมถึงอันนี้จะมาจับเออ
<laughs> อยู่ดี มันจับ จับอูทำไม
เออ อู่เนี่ยเขาทำเพิ่มประสิทธิภาพไปให้
ใช่
ทำให้มันแรงไหมจริงทำให้มันแรง แต่ต้องดูวัตถุประสงค์ว่าไปใช้อะไร
ใช่
อ่ะมันก็เหมือนกับทหารที่ไปเป็นทหารแหละ
อืม
ฝึกปืนไว้ทำอะไรไปรบมึงเคยรบไหม
อ่าใช่
จะมีสักกี่คนที่ไปรบจริงๆถูกป่ะ
อืมใช่
อืม มันก็แบบนั้นแหละครับ เราทำไปแรงจริงแต่มันไม่ได้ใช้ขนาดนี้กันทุกคนอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกตรงๆ
ใช่
เอาแบบตรงๆนะถูกป่ะ
ส่วนมากมีรถใช้งาน
เออบางคนเขาทำไว้แบบอย่างนั้นแหละ
อืม
ก็เหมือนเงินเก็บในบัญชีอ่ะ
อืม
อย่างคนอื่นเขาเก็บกันแสนสองแสนแต่มันก็ใช้กันวันละร้อยสองร้อยถูกป่ะไอ้เจ๋งก็เลยไม่เก็บไง
ใช่ อืม ใช่ เยอะเก็บสิ
ฮะเก็บป่ะ
เก็บ
อ๋อโอเค
ยิ่งมีน้อยยิ่งต้องเก็บไง
โอเค ประมาณนี้ให้พี่เขาใช้โหมดหนึ่งก็พอ
อืม
ตัวนี้เป็นกล่องตัวแรกนะฮะ ใช่วะเนี้ยอ่าโอเค
ใช่ เรียบร้อยพี่ อ่ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ โหมดหนึ่งโหมดหนึ่งแรงดันประมาณสี่โหมดสองประมาณสี่สี่ เอาแบบยาวๆทนๆหน่อยแล้วก็ถ้าให้ดีล้างถังน้ำมันหน่อยก็ดีไม่รู้เคยล้างยัง
ยังไม่เคย
ถ้ายังล้างนิดนึง
ครับผม
เรียบร้อย
ถึงว่าแม่งเลยยิ่งหายเลย
ก็เออ
ร้อยสามสิบพี่
ยางโคตรยางยางโคตรแข็งอ่ะ
ร้อยสามสิบ
โอ้โหแล้วพี่ไม่ปล่อยให้ผมด้วย ให้ผมไปซัดถนนเปียกร้อยสามสิบอือหือตาย
ร้อยสามสิบพี่
ตายตาย
แข็งแข็งเลย
ก็บางทีมันมีบรรทุกสี่ตันอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม แต่วันนี้ไม่ได้บรรทุกนะจ๊ะ โอ้โห
เข้าได้บาง
โชคกี่ต้นวะเนี่ยหกเหรอ
ผมครับ
อือของจริงว่ะ ของจริง นี่พัดลมเดิม
แต่รถล้อด้วยกันไล่ผมไม่ทันนะ
เรียบร้อย
แต่ทีนี้ผมเลยขอสติ๊กเกอร์อีกอัน มันติดตรงนั้นแล้วพอเทปทุเรียนแล้วมองไม่เห็นไง
อะไรนะพี่บอกว่าอะไรนะ รถรั้วไล่ไม่ทัน
ใช่ครับ
โอ้ยยังไม่เจอของจริงหรือเปล่า ยังไม่เจอของจริงหรือเปล่า พี่บอกไม่รู้เท่าที่เจอยัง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 ไม่ทัน
ยังยังไม่มีพันนะส่วนมากจะยกหมด
อ๋อ
ส่วนมากมาเห็นสติ๊กเกอร์แล้วก็ยกหมด
ไม่ ผมว่าผมว่าไม่ใช่รถแรงหรอกใจเขาไม่ถึงเหมือนพี่หรือเปล่า มันมันอยู่ที่หลายอย่างนะบางคนบางคนรถแรงมากแต่ใจไม่ถึงก็มี
ครับ
แต่ถ้าถ้าได้รถแรงด้วยใจถึงด้วยก็เรียบร้อยแต่ก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่า
ครับพี่
ช่วงล่างไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบซิ่งโดยตรงอะเนาะ
ครับ
ก็ต้องดู
ช่วงช่วงล่างผมเซ็ตมาโอเคอยู่นะ
ได้อยู่แต่ว่าถ้าคนไม่เคยขับมันไม่ชินไงแต่ถ้าคนขับประจำเขา
ครับครับ แต่ยังมันจะแข็งนิดนึง
อืมอ่ะลองดูน้ำมันลงน้ำมันรั่วด้วย ตื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อโอ้โหโคตรหมกเลยใส่ฝาคงฝาครอบครบ แก้วแก้วแก้ว เรียบร้อยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมเปลี่ยนป้ายเป็นอังคารด้วยนะวันนี้จันทร์ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเจอคันนี้ต่อฮะเป็นเครื่อง วี หก จุดแป๊บเดียวแหละ โชว์อะไรบางตกลง อ๋อเพิ่งเสียบใช่ไหม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะฮะรถคอกแรงๆแบบไม่พัง สวัสดี